มีใครเป็นแบบเดียวกับฟ้าบ้างคะ ที่ย้อนกลับไปฟังสิ่งที่ย่าณีพูดถึงน้องต้นข้าว ในรายการดวลเพลงชิงทุนแล้วน้ำตาไหลบ้างคะ
ของย่า
หนูเก่งมากลูกหนูทำได้แล้วตามที่หนูเคยพูดว่าก่อนสิบห้าหนูจะทำบ้านให้ย่าให้ได้ หนูทำได้แล้วลูก ย่าภูมิใจในตัวหนูมาก
หนูสัญญากับย่าไว้เหรอ
ใช่ค่ะ
ว่าก่อนสิบห้าหนูจะมีย่าบ้านให้ย่าให้ได้
เอ่อไม่ได้เสไม่ได้สัญญาค่ะแต่ว่าพูดกันไว้ว่า ย่าเนี่ยหนูอะอยากเป็นศิลปินก่อนสิบห้าอะไรเงี้ยก่อนขึ้นมสามหนูจะแบบ ทำบ้านให้ย่าอยู่อะไรเงี้ย
ด้วยพลังแห่งความฝันนะฮะวันนี้ชีวิตน้อยๆชีวิตหนึ่งทำมันสำเร็จปรบมือให้น้องด้วยน้องต้นข้าวครับ
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ แม่ เลื่อนดูข่าวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วบังเอิญว่าไปเจอคลิปเก่าๆนะคะ ช่วงที่น้องต้นข้าวยังแข่งขันอยู่ในรายการดวลเพลงชิงทุน แล้วเป็นช็อตที่รายการสัมภาษณ์ย่านะคะ เป็นช็อตที่ย่าณีน่ะพูดถึงน้องต้นข้าวแล้วพูดด้วยน้ำตาทุกคน แต่เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ย่าณีพูดถึงน้องต้นข้าว แล้วก็ชื่นชมน้องต้นข้าวว่าหนูเก่งมาก ย่าภูมิใจในตัวหนูมาก หนูทำสำเร็จแล้ว สิ่งที่หนูเคยสัญญาเอาไว้ว่าก่อนอายุสิบห้าหนูจะสร้างบ้านให้ย่า และตอนนี้หนูทำสำเร็จแล้วลูกหนูเก่งมากๆเลย มันเป็นน้ำตาของความภาคภูมิใจอะทุกคน ลองนึกถึงว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเนาะกับย่าณีแล้วก็น้องต้นข้าว ซึ่งพวกเขาอ่ะเคยอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆกันน่ะ แล้วต่อสู้กับ ชีวิตกับความยากลำบาก คนที่ อยู่ในครอบครัวที่สุขสบายจะไม่เข้าใจในเรื่องนี้ แต่เราลองสมมุติว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะต้องไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆกับทุกคน แล้วก็มีรายได้ต่อวันเนี่ยไม่กี่ร้อยบาท แล้วเราจะต้องจะต้องต่อสู้กับ กับความกดดันต่างๆ เราไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะมีรายได้เท่าไหร่ แล้วเราจะจะได้กินอะไรบ้าง มันต้องดูที่ว่ายอดเงินเรามีเท่าไหร่ เราถึงจะแพลนได้ว่าเราจะซื้ออะไรมากิน เราจะทำอะไร ซึ่งน้องต้นข้าวนะคะ ได้ผ่านชีวิตที่ เลือกเกิดไม่ได้ อยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆ อย่างคนนั้นคนนู้น อยากจะมี อยากจะมีเสื้อใหม่ อยากจะมีกางเกงใหม่ อยากได้รองเท้าที่แบบ เออ คนนู้นคนนี้ก็ใส่กันแบบมียี่ห้อเราอยากใส่บ้าง แต่น้องก็ได้แค่ เราเก็บเอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่า ชีวิตดีขึ้นมีงานมีเงินเราก็สามารถที่จะซื้อได้แต่ณตอนเนี้ยเป็นสิ่งที่มันไกลเกินเอื้อมไงซึ่งนะคะวันหนึ่งน้องนะคะเห็นคือด้วยความยากลำบากแล้วก็น้องเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณน้องเป็นเป็นเด็กที่ไม่เคยละเลยหรือว่ามองข้ามความยากลำบากของย่าซึ่งถ้าเทียบกับเด็กวัยรุ่นเยอะแยะมากมายอย่างที่เราเห็นน่ะที่มาสร้างปัญหาให้สังคมกันน่ะ จะปัดความรับผิดชอบต่างๆให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แล้วก็ตัวเองก็ใช้ชีวิตหลั่นล้าแต่ว่าน้องต้นข้าวไม่ใช่ไงคะทุกคนน้องต่อสู้กับ วิบากต่างๆมากับย่าณี เด็กคนหนึ่งอายุเท่าไหร่เองตอนนั้นน่ะเรียนปุ๊บก็มาคิดแล้วว่าจะไปร้องเพลงที่ไหนวันนี้อากาศจะดีไหมจะได้เงินมาสักเท่าไหร่เด็กอายุแค่นั้นน่ะแต่รู้จักทำมาหากิน หาเงินเพื่อตัวเองไม่พอค่ะแต่น้องอ่ะนึกถึงย่านึกถึงการใช้ชีวิตกันทั้งสองคนและน้องก็เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวย่าหลานกัน เด็กคนหนึ่งอ่ะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นความฝันของน้องมันจะไกลเกินเอื้อมอ่ะ น้องบอกว่าก่อนอายุสิบห้าน้องอยากที่จะมีบ้านให้ย่าซึ่งในวันนั้น มันอาจจะเป็นความฝันคำพูดของเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งย่าภูมิใจไหมย่าก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจแหละในโมเมนต์นั้นที่ได้ยินน้องต้นข้าวพูดอ่ะแต่ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าน้องจะทำได้จริงๆซึ่งถ้าเป็นฟ้าฟ้าก็ไม่คิดค่ะว่าเด็กในวัยนั้นน่ะจะทำได้แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งน้องต้นข้าวต้องทำได้แน่นอนแต่ไม่ได้คิดว่าก่อนอายุสิบห้าไงอาจจะแบบว่าเออเดี๋ยวน้องโตขึ้นกว่านี้หรืออาจจะเรียนจบแล้วมีงานดีๆทำก็อาจจะแบบได้ไปเช่าบ้านหรืออาจจะแบบว่าไปผ่อนบ้านเช่าห้องทาวน์เฮาส์กันอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ไกล ซึ่งย่าเองฟ้าก็คิดว่าย่าก็อาจจะมีความรู้สึกคิดแบบเดียวกับฟ้านี่แหละแต่ภูมิใจแน่นอนถ้าเกิดว่าฟ้าเป็นย่านีฟ้าก็ภูมิใจนะคะที่หลานน่ะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความคิดกตัญญูไง นั่นแหละน้ำตาที่ย่าภูมิใจว่า หลานคนนี้ทำได้จริงๆไงคือสิ่งที่น้องพูดว่าก่อนอายุสิบห้าก่อนที่น้องจะเอ่อขึ้นมสามถูกไหมก่อนจะ เรียนมสามเนี่ยน้องอยากที่จะมีบ้านให้ย่าก่อนแล้วน้องก็ทำได้ไงความมหัศจรรย์น่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่น้ำตาทั้งความภาคภูมิใจและแบบ มันคือมันคือเรื่องจริงเหรอนี่มันคือเรื่องจริงเหรอมันมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเหรอน้องทำได้จริงๆเหรอแล้วความสำเร็จมันมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วไงมันเป็นเหมือนโลกความฝันที่เสมือนจริงแต่มันคือเรื่องจริง และนี่แหละค่ะพอ เอ่อเลื่อนผ่านแล้วพอเจอคลิปนี้ไม่สามารถที่จะเลื่อนไปต่อค่ะหยุดฟังฟังแล้วก็แบบน้ำตาไหลอะทุกคนมันมีความรู้สึกแบบ เรานึกถึงชีวิตของเขาที่ลำบากแล้วก็เอ่อ ปลาบปลื้ม ที่น้องประสบความสำเร็จและน้องทำได้จริงๆได้เห็นถึงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของเขาจากชีวิตที่ลำบากมาสู่ชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ได้มาเพราะว่าเขาไปซื้อหวยรวยทรัพย์มาแต่เพราะว่าความ พยายามของเด็กน้อยคนหนึ่งความฝันของเด็กคนหนึ่งที่อยากจะใช้เสียงเพลงนี้แหละมาเลี้ยงชีพทั้งตัวเองแล้วก็ย่าและน้องก็ทำมันสำเร็จสำเร็จมาจากด้วยความสามารถของน้องอ่ะมันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าเขาไปถูกหวยแล้วแล้วก็มีเงินได้ซื้อบ้านอ่ะแต่มันคือสิ่งที่เด็กคนหนึ่งทำเรื่องทำเรื่องที่มันอยู่ในโลกของความฝันให้มันเป็นความจริงอ่ะ มันเป็นอะไรที่ฟ้าเชื่อว่า เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวทุกคนก็มีความรู้สึกเดียวกันว่า ปลื้มใจ ภูมิใจและก็สุขใจไปกับย่าณีด้วยเลยที่มีหลานที่กตัญญูแบบนี้ และ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องต้นข้าวฟ้าเชื่อว่าแต่ละคนก็ภูมิใจที่เลือกคนไม่ผิดที่รักคนไม่ผิด ชีวิตของน้องไม่ได้มีตัวช่วยเยอะแยะมากมายแต่ความสามารถของน้องอ่ะความกตัญญูของน้องทำให้น้องได้มาเจอตัวช่วยที่เขาเข้ามาช่วยสนับสนุนและส่งเสริมถ้าน้องต้นข้าวไม่มีความกตัญญูไม่มีความสามารถน้องจะไม่เจอคุณครูนิวเลยค่ะน้องจะไม่เจอท่านผอ.เลยค่ะน้องจะไม่ได้ไปในรายการดวลเพลงชิงทุนไม่ได้เจอคุณครูสลาไม่ได้เจอคณะกรรมการอีกหลายท่านและก็ไม่ได้เจอพวกคุณ เอฟ ซี ที่รักน้องต้นข้าวเพราะว่าความกตัญญูและการที่น้องไม่ละความพยายามไม่ละความสามารถไม่ละความฝันของตัวเองถึงทำให้น้องประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ